สวัสดีครับ แม็กจากช่อง Mcford นะครับวันนี้มีรถกระบะ4ประตูทับเทพนะครับออปชั่นล้นๆนะครับแล้วก็ลูกค้านำไปใช้นะครับเดินทางกันเยอะมากๆกับ DBL นะครับ Stormtrak 4x2 10 Speed คันนี้นะครับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,789,000 บาทนะครับนะหลังจากปรับราคานะครับเพิ่มอีก 10,000 บาทนั่นเอง ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันกันนะครับว่ามันสวยขนาดไหนทำไมลูกค้าถึงนิยมนำไปใช้นะครับ บอกเลยว่าใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับ เปรียบเทียบอยู่นะครับกับรุ่น Wildtrak นะครับก็ลองมาดูตัว Stormtrak กันนะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันครับกับเจ้า Stormtrak คันนี้ครับ มาชมกันครับกับ DBL Stormtrak 4x2 10 Speed คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 210 แรงม้านะครับ 500 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าดีเซลนะครับ เป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับหน้าตาของรุ่นนี้นะครับ ที่ลูกค้าพูดถึงแล้วก็นิยมนำไปใช้งานกันนั่นเองนะครับ เริ่มที่ฝากระโปรงหน้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีคำว่า Ranger หล่อๆแบบนี้นะครับ หรือว่าตัวหนังสือฟอนต์อะคริลิกนะครับแปะมาที่ฝากระโปรงด้วยนะครับ หล่อและดูเท่มากๆเลยนะครับ ไฟหน้ากันบ้าง ไฟนะครับก็เรียกว่าได้ตัวท็อปเลยนะครับ ไฟ Matrix LED นะครับตัวนี้นะก็จะมีไฟ Daytime นะครับที่ส่องเวลากลางวันนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำในโคมเดียวกันเลยนะครับ นี่เห็นไหม เป็นไฟลูกแก้วนะครับ ปรับองศานะครับตามการใช้งาน ของรถด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ครอบไฟหน้านะครับที่เป็นสีดำมานะ ตัดกับตัวรถนะครับ ให้รถมันดูดุและดูคมขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงกลางนะครับจะมีโลโก้คำว่า performance LED นั่นเองนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นสีดำเงานะครับ พร้อมกับโลโก้ Ford FORD หล่อๆแบบนี้นะครับ คันนี้กล้อง 360 องศานะ กล้องรอบคันนะครับ ตัวใต้ตัวโลโก้นะครับ จะมีกล้องหน้ารถนะครับ พร้อมที่ฉีดทำความสะอาดเลนส์กล้องนะครับ แล้วก็ไฟ AUX lamp นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ แตกต่างจากรุ่นอื่นนะ ตัวนี้ก็ เป็นไฟนะครับสปอตไลท์นะครับทำงานควบคู่กับไฟสูงนั่นเองนะครับอ่ะ มาดูด้านล่างกันบ้าง ไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็นไฟ LED นะครับ แปรผันตามพวงมาลัยนั่นเองนะครับ คันนี้นะมีเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับ กล่องเรดาร์นะครับ ตัวนี้นะก็มีให้ด้วยในรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีระบบนะครับ Stop and Go Lane Keeping นะครับ Lane Centering นะ ระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะครับ ระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับ เตือนกันชนด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเราเห็นเซ็นเซอร์นะ แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับ จะเป็นสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เซ็นเซอร์ข้างหน้า 6 นะครับ หลัง 6 นะครับ รวมไป 12 จุดนะ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีสีโครเมียมนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เหมือนกับรุ่นสปอร์ตรุ่น Wildtrak นั่นเองนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ2ห่วงนะ พลาสติกด้านล่างที่กันหินดีดกันโคลนดีดกันน้ำดีดก็จะยังมีให้อยู่นะครับ ลวดลายฝากระโปรงเหมือนกันเลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับ กระจกนะครับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งตัวฟิล์มได้นะ 40 60 80 นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเองนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วนะตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อสีดำเงานะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนี่หน้าดิสนะครับหลังดิสด้วยนะเองนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับโช้คอัพ 2.0 monotube นะครับมาดูแม็กและยางในรุ่นนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 20 อยู่แล้วนะครับแต่จุดเด่นนะครับจะเป็นสีแดงตรงกลางนะครับหล่อๆนะเหมือนเป็นเขาเรียก center ของเขานะครับอันนี้นะก็จะมีสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัดกับสีดำนะครับอ่ะ จับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยเป็นยางแบบ MT นะอย่าให้ดูหน้ายางนะครับ นี่คือเดิมๆนะรถเดิมๆเลยนะครับแก้มข้างนะครับหลังจากเป็น gen ใหม่นะครับตัวนี้ก็จะไม่มีตัวอะคริลิกแล้วนะตัวนี้นะจะเพิ่มระบบเข้ามานั่นเองนะครับหรือ Start Stop นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับ ตัวกระจกนะครับตัวครอบกระจกจะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีตัวรถนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับกล้อง360องศานะครับไฟสองข้างประตูนะครับ มีให้นะครับแล้วก็ระบบ Blind Spot นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกเป็นแบบตัดขอบนะครับบานใหญ่ มองเห็นง่ายวิสัยทัศน์ดีนะครับ โลโก้ Stormtrak นะครับในรุ่นนี้นะข้างประตูรถนะครับก็หล่อๆแบบนี้เลยสีแดงดำนะครับที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบกันลื่นด้วยนะ จุดเด่นของเขาเลยนะครับอีกหนึ่งจุดนะนี่ ราวหลังคานะครับสามารถพับหรือกางออกได้นะครับใช้งานบรรทุกของได้นะครับเต็มที่เลยอันนี้ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับ sport bar นะครับที่สามารถปรับระดับนะครับได้ถึง5 step เลยนะอันนี้สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับนี่ หล่อๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีการติดตั้ง roller lid แบบไฟฟ้านะครับเป็นของ Aerogard นะครับมีการรับประกันด้วยนะครับ5 ปีนะครับ นี่ ให้ดูก่อนแบบไฟฟ้าเลยนะครับ liner นะครับก็มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ สำหรับสาย camping นะ สติกเกอร์นะครับในรุ่นนี้นะก็เป็นของ Stormtrak นะลวดลายก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นโช้คไขว้แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับยึดเกาะถนนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองและแหนบแผ่นบาง4เส้นเนี่ยรับน้ำหนักนะครับได้เกิน 1.3 ตันเลยนะครับที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับรับน้ำหนักได้ถึง100 กิโลเลยนะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยก็ใส่ครอบไฟท้ายนะครับที่เป็น สีดำเงานะครับให้มันดูดุดูหล่อขึ้นนะครับไฟท้ายก็เป็น Full LED นะครับตัวนี้เต็มระบบเลยนะมาพร้อมกับระบบ Blind Spot นะครับ ด้านหลังของเขานี่หล่อมากนะครับไฟเบรกตัวที่3จะอยู่ตรงมือเปิดนะครับ แล้วก็มี ตัวกุญแจนะครับไขไว้ล็อกฝาท้ายด้วยนะครับโลโก้ Ford นะครับมีกล้องมองหลังให้ sync กับหน้าจอ 12 นิ้วด้านในนะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ปั๊ม Ranger นะครับ แล้วก็กันชนท้ายที่เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับตัดดำด้านนะครับ เห็นไหม ตัดกับสีดำด้านนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะครับ ตัวนี้นะ อีก 6 จุดนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับ ปิดให้ดูนะครับตัวนี้ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะครับ ส่วนด้านในนะครับแอร์แบ็กเนี่ยได้ถึง 6 ลูกเลยนะ กุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ เป็น smart keyless นะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ เป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะครับ พร้อมกับโลโก้คำว่า Stormtrak นั่นเองหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ โทนของเขานะครับ ก็จะเน้นโทนดำแดงนะครับ เห็นไหมคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะ จอกลางขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยนะครับ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ Air Auto นะครับ มี Wireless Charger ให้ Type C มีให้ USB มีให้นะครับ หัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ มีแล้วนะครับ 10 speed ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการถอยจอดด้วยนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ นี่แล้วก็ระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ i Start Stop นั่นเองนะตัวนี้นะStart Stop นะครับ ก็สามารถปิดได้ด้วยนะ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ มีให้นะครับอ่ะพวงมาลัยไฟฟ้า 100%เลยนะครับ ตัวนี้นะ มี Cruise Control Adaptive Cruise Control ก็ Lane Keeping นะครับ ฝั่งขวาเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอนะครับ ด้านหลังนะ นี่ แบบเมนูภาษาไทยด้วยปุ่ม push start นะครับ แล้วก็ไฟหน้าแบบออโต้นะครับ สามารถตั้งค่าได้นะ ก็เรียกว่าออปชันเนี่ยล้นมาก ๆ นะครับสำหรับรุ่น Stormtrak นะ ใครนะครับกำลังมองหา รถนะครับ ใช้งานลุย ๆ ตอบโจทย์นะครับ สายแคมปิ้งนะครับ นี่คันนี้แน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาชมนะครับกระบะ 4 ประตู Stormtrak 4x2 10 speed คันนี้นะครับ น่าจะถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังมองหากระบะใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ เน้นออปชั่นเยอะ ๆ เดินทางไกล ๆ ได้นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าระบบออปชั่นภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ AUX Lamp นะครับที่มีให้นะครับควบคู่กับไฟสูงนะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ ช่วงนี้นะครับบอกลูกค้านิดนึงนะครับ หลังจาก Ford นะครับมีการปรับราคานะครับ เราก็นะครับจะ หาโปรโมชั่นดีๆ ให้ลูกค้า แคมเปญดีๆ ให้ลูกค้านะครับนะลูกค้าท่านใดนะครับ มีแผนจะใช้รถนะครับทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง หรือได้ ID ไว้ให้แม็กก็ได้นะครับ หรือไม่ติดต่อกลับไปหรือสายด่วนมาก็ได้นะ จะพยายามนะครับหาโปรดีๆ โปรอัปเดตให้ลูกค้าตลอดนะครับ ให้ลูกค้าได้สิ่งที่คุ้มที่สุดนะครับ ของแถมแน่ๆแน่นอนนะครับ ก็วันนี้นะครับก่อนจากกันก็นะครับฝาก กระบะ 4 ประตูนะครับ DBL Stormtrak 4x2 คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ แม็กจะพาลูกค้านะครับไปชมกับรถรุ่นไหนนะครับ ติดตามกันนะครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ